สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับแฟนๆเกม Goddeskiss OVE นะครับ ในวันนี้ก็มีอัปเดต patch ใหม่เข้ามานะครับผม ซึ่งเป็น patch ที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ สงสัยน่าจะชดเชยที่สัปดาห์ที่แล้วไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมเนาะ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่ปิดเซิร์ฟไปวันนี้เนี่ยประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ มีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้ก็คือ World 3นะครับ หรือว่าเกาะใหม่ที่มีชื่อว่าเยเชลนั่นเองนะครับผม ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็น่าจะถูกใจผู้เล่นทุกคนนะครับ เพราะว่าเวลามีเกาะใหม่เข้ามาเนี่ย ก็หมายความว่าผู้เล่นนะครับ จะมีช่องทางในการฟาร์มเพชร แล้วก็ฟาร์มตั๋วสุ่มกาชาฟรีกันเพิ่มนั่นเองนะครับผม ซึ่งเท่าที่ผมลองคำนวณคร่าวๆนะครับ เราจะได้เพชรจาก dungeon ระดับ normal แล้วก็ระดับ hard เนี่ย น่าจะเกือบเกือบหลักพันเลยนะครับผมหรือไม่ก็พันต้นๆเนาะแต่ว่าเราจะได้ตั๋วสุ่มกาชาฟรีจาก dungeon ระดับ normal แล้วก็ระดับ hard เนี่ยรวมกันก็ประมาณ 100 ใบเลยนะครับผม ก็ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าจะได้ครบ 100 ใบหรือเปล่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นนะครับ จะไปลุยต่อด่านใหม่ๆ ได้ไกลแค่ไหนนะครับผมสำหรับผมตอนนี้นะครับระดับ normal นะครับมาถึง chapter ที่ 8 ก็ไปต่อไม่ไหวแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ในทีมของผมเนี่ยยังไม่มี 6 ดาวเลยสักตัวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังพยายามปั้นอยู่นะครับผมโอเค อันนี้ก็เป็นอัปเดตแรกที่อัปเดตเข้ามานะครับ สังเกตนะครับที่รูปเล็กๆ ตรงเกาะนะครับผม เกาะที่2 New Cape กับเกาะที่ 3 เยเชลเนี่ยรูปเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งที่เรากดที่มาเกาะเยเชลเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแผนที่ทะเลทรายนะครับผม แต่ว่าในภาพเล็กๆเนี่ยยังเหมือนเกาะ New Cape อยู่เลยนะครับ คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีการอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมเนาะ โอเคนะครับ ต่อมาอย่างที่2นะครับที่อัปเดตเข้ามาก็คือ ตู้กาชาใหม่นะครับผม สำหรับตู้กาชาใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามาในรอบนี้ก็คือ ตู้กาชา Lab Cutie นั่นเองนะครับสำหรับตู้นี้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ใช่ตู้ limited นะครับผมเพราะว่าไม่ได้เขียนระบุเอาไว้เนาะแต่แน่นอนนะครับ ตู้เนี้ยผมจัดแน่นอนครับผมสำหรับตู้กาชา Lab Cutie นะครับจะมีระยะเวลาให้ร่วมลุ้นสนุกนะครับ ประมาณ 1 อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับผมซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่มันมีตู้กาชาอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ จะมีระยะเวลาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทางทีมงานเนี่ยพิมพ์ผิดหรือว่าตั้งใจจะเอาไว้แค่ 1 อาทิตย์นะครับผม โดยที่ตู้กาชานี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับก็คือ 11 พฤศจิกายนนะครับแล้วก็จะสิ้นสุดกิจกรรมในวันที่ 18 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือสิ่งที่อัปเดตเข้ามาเป็นอย่างที่2นะครับต่อมานะครับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาพร้อมกับตู้กาชาใหม่นะครับผมนั่นก็คือตัวละครใหม่จำนวน 3 ตัวละครนั่นเองนะครับก็แบ่งเป็นตัวละครระดับ4ดาวแท้ 2 ตัวละครนะครับแล้วก็ตัวละครระดับ 3 ดาวอีก 1 ตัวละครนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆนะครับว่าตัวละครทั้ง 3 ตัวเนี่ยมีชื่อว่าอะไรบ้างนะครับผมเป็นตัวละครธาตุไหนแล้วก็อยู่ตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวละครแรกที่อัปเดตเข้ามาใน patch นี้นะครับผมก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าซาร่านะครับซึ่งไม่ใช่ยาแก้ปวดนะครับผม <laughs> เป็นตัวละครระดับ 3 ดาวนะครับสายเวทมนต์นะครับผมธาตุน้ำตำแหน่งอยู่แถวหลังนะครับแล้วก็โจมตีด้วย magic damage นะครับผม skill ใช้งานนะครับผมโจมตีปกตินะครับจะโจมตีด้วย 1 เป้าหมายนะครับแต่ว่า skill ใช้งานท่าไม้ตายเนี่ยจะโจมตีสูงสุดถึง 5 เป้าหมายนะครับแล้วก็จะลดอัตราการหลบหลีกของศัตรูที่โดนโจมตีลงเป็นระยะเวลา 5 วินาทีนะครับจะลดอัตราการหลบหลีกลง 10% นะครับผมซึ่งก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็น debuff ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมส่วน skill ติดตัวเนี่ยก็จะเป็นเพิ่ม damage magic นะครับหรือว่า magic damage ให้กับตนเองเนี่ยเป็นระยะเวลา 2 นาทีนับตั้งแต่เข้าสู่ฉากต่อสู้นะครับผม โอเคนะครับก็ผ่านไปนะครับสำหรับตัวละครแรกน้องซาร่านะครับผมมากับชุดขาวๆนะครับก็ โหบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะครับผมสมกับที่เป็นตู้ตัวละครแลบคิวตี้นะครับแหมแบบ โอ้โหสุดยอดจริงครับ <laughs> โอเคนะครับต่อมาตัวละครที่ 2 ที่อัปเดตเข้ามานะครับผมเป็นตัวละครที่มีชื่อว่ามูเนียลนะครับไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับเป็นตัวละครระดับ 4 ดาวแท้สาย fighter นะครับผมตำแหน่งแถวหน้านะครับธาตุไฟแล้วก็โจมตีด้วย Attack Damage นะครับผม skill ใช้งานนะครับ skill โจมตีปกติก็โจมตี 1 เป้าหมายนะครับผมส่วน skill ท่าไม้ตายนะครับจะโจมตีสูงสุดถึง 5 เป้าหมายนะครับแล้วก็จะเพิ่ม damage ธาตุไฟให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกเป็นระยะเวลา 5 วินาทีนะครับผมส่วน skill ติดตัวนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับนอกจากทำ damage เพิ่มเติมนะครับผม การออกแบบชุดก็ถือว่าค่อนข้างน่ารักทีเดียวนะครับถือหอกคล้ายๆกับตัวละครอาเกต้าแท้งธาตุน้ำนะครับผมแต่ว่ามันก็น่ารักกันคนละแบบนะครับแต่สังเกตนะครับว่ามันช่างแบบ แน่นอกแน่นใจจริงๆนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปตัวละครตัวที่ 3 ที่อัปเดตเข้ามานะครับผมก็เป็นตัวละครที่มีชื่อว่าลิลี่นะครับผม เป็นตัวละครสีดาวแท้สายเวทมนต์นะครับธาตุแสง ตำแหน่งแถวหลังนะครับผม แล้วก็โจมตีด้วย magic damage นะครับ skill โจมตีปกตินะครับ ก็ทำ damage 1 เป้าหมายนะครับผม ส่วน skill ใช้งานท่าไม้ตายนะครับทำ damage สูงสุดถึง 5 เป้าหมายเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมีโอกาสทำให้ศัตรูนะครับติดสถานะมึนงงหรือสถานะ stun เนี่ยสูงสุดถึง 50% เลยนะครับ เท่ากับตัวละครมิลานีคัตเลยนะครับผม ยิ่งถ้าใช้คู่กันกับตัวละครมิลานีคัตเนี่ยคงจะ stun กันสนุกสนานแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นนะครับผม skill ติดตัวเนี่ยยังเพิ่ม damage ให้กับตัวละครธาตุแสงอีกเป็นระยะเวลา 5 วินาทีเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าตัวละครเนี่ยยังไงก็ควรที่จะต้องมีนะครับ เพราะว่าสถานะ stun เนี่ยจะช่วยทำให้ผู้เล่นนะครับ สามารถลุยด่านได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมคิดดูนะครับตัวละครมิลานิคัตก็ stun 50% นะครับตัวละครลิลลี่ก็ stun อีก 50% นะครับก็เท่ากับว่าเรามีโอกาส stun monster ได้สูงถึง 2 ครั้งเลยนะครับผมปกติแล้วเนี่ยผมก็ใช้ตัวละครมิลานิคัตเป็นตัวละครหลักอยู่แล้วนะครับ ยิ่งมีตัวละครลิลลี่เข้ามาเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็ต้องสุ่มแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับก็ผ่านกันไปแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครทั้ง 3 ตัวที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าผมอธิบายผิดถูกอะไรไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปสิ่งที่อัปเดตเข้ามาเป็นอย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือกิจกรรม Spin Off นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้ากิจกรรม Spin Off ในรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นรอบของตัวละครน้องมูเนียลนะครับผม ผมเข้าผิดนะครับ ไปเข้ากิวเฉยเลย <laughs> นี่นะครับ กดเข้ามาที่ Spin Off นะครับ เป็นรอบของตัวละครน้องมูเนียลนะครับ แล้วก็กิจกรรม Spin Off ในรอบนี้นะครับ จะมีให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าร่วมสนุกทั้งหมด 17 stage นะครับผม ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไอเทมใน dungeon เนี่ยเป็นอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปลุยระบบ Spin Off ในรอบนี้ให้ดูกันนะครับ ส่วนในร้านค้า shop เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูของรางวัลได้เลยนะครับผม ซึ่งของรางวัลในร้านค้า shop รอบนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับรอบที่แล้วเลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะมีเป็นเหรียญทองนะครับ มีตั๋วกวาดล้างนะครับผมมีตั๋ว skill มีอุปกรณ์นะครับผมการ์ดในการอัพ EXP การ์ดในการอัพดาวนะครับ แล้วก็มีตัวละครใหม่ให้แลกอีก 2 ตัวเนาะก็มีตัวละครระดับ 3 ดาวซาร่าแล้วก็ตัวละครระดับ 4 ดาวมูเนียลนะครับผมยังไงก็อย่าลืมหามาแลกเก็บไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับรายละเอียดในการอัปเดตใหญ่จะบอกอัปเดตใหญ่ไหมก็น่าจะใหญ่เนาะเพราะว่ามันมีด่านใหม่เข้ามานั่นเองนะครับผมรายละเอียดในการอัปเดตก็ประมาณนี้นะครับส่วนรายละเอียดอัปเดตอื่นๆเพิ่มเติมเล็กน้อยเนี่ยก็จะเป็นพวกประเภทล็อกอินรายวันนะครับผมซึ่งกิจกรรมในรอบนี้นะครับก็แจกตั๋วสุ่มกาชาฟรีถึง4ชิ้นเลยนะครับผม และยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าผู้เล่นเนี่ยทำการล็อกอินครบ10วันนะครับก็จะได้รับตัวละครน้องมูเนียลมาใช้งานแบบฟรีๆอีก1ตัวนั่นเองนะครับผมก็น่าจะสามารถอัพน้องมูเนียลเนี่ยได้ถึงระดับ boost up ขั้น1เลยนะครับก็คือได้จากกิจกรรมล็อกอิน10วัน1ตัวแล้วก็ได้จากการแลกในร้านค้า spin-off อีก1ตัวนะครับผมก็เหมือนกับกิจกรรมรอบที่แล้วเลยนะครับที่เป็นกิจกรรมของน้องเนิร์ดมิเนโรเนี่ยผมก็สามารถทำการ boost up เป็นบวก1ได้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปนะครับผมก็ขออนุญาตฝากกิลสักนิดนึงนะครับชื่อกิลว่า Elegant นะครับผมตอนนี้เนี่ยกิลก็รู้สึกว่าจะมีเลเวลอยู่ที่ประมาณ16แล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรู้สึกว่าเน็ตของผมไม่ค่อยดีเลยนะครับวันนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับนี่นะครับกิลของผมก็ มีเลเวลอยู่ที่17แล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่าตำแหน่งในกิลว่างหลายตำแหน่งเลยนะครับมีผู้เล่นก็ไม่ on บ้าง1วันเนาะผมตั้งกฎไปว่าไม่ on 2วันค่อยเตะละกันนะครับก็ถ้าใครนะครับที่เข้ามาเล่นใหม่หรือเล่นมานานแล้วแต่ว่ายังไม่มีกิลอยู่เนี่ยสามารถกดสมัครเข้ามาได้เลยนะครับผม กดไม่มีอะไรมากเลยนะครับแค่เข้ามาเล่นทุกวันก็พอแล้วนะครับเพราะว่าเกมเนี้ยต้องบอกเลยนะครับว่าควรจะต้องเล่นทุกวันเพราะทางทีมงานเนี่ยแจกพลังงานทุกวันแล้วก็แจกเยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะแจกมาในซองจดหมายหรือว่าจะเป็นกิจกรรมอีเวนต์เพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นวันนี้ก็มีแจกไอเทมน้องเต่าหรือ stamina มาให้เราจำนวน 1,111 ชิ้นเลยนะครับ ผมยังไม่ได้กดใช้งานเลยนะครับผมเพราะว่ายังไม่มีเวลาไปฟาร์มนั่นเองเนาะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายละเอียดการอัปเดต patch ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับผม ก็เช่นเคยนะครับถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆตามแบบฉบับสายฟรีเกมเมอร์ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิป EP ต่อไปครับ